ในช่วงพักยกนะครับมียาฉีดให้กับแก่นคูณนี่ 50,000 บาทเลยนะครับ
โอ้โห
ดูว่า ใน จะแก้เกมอย่างไร ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนี่บอกให้เดินเบียดแล้วก็ปล้ำในโอ้แต่ว่าโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนนี่นะครับจังหวะ
โอ้ เอาโอ้
หมัดขวาพอเกี่ยวได้นี่ดูนะครับแข้งขวาโต้คืนโอ้โหสถานการณ์แลกกันแบบใครดีใครอยู่จริงๆมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครเอาเบียดเข้าไปแก่นคูณ
โอ้ย เอา เอา ไอ
ก็เริ่มจะตีได้เหมือนกันเอาละครับสถานการณ์ถือว่า เร้าใจจริงๆแล้วครับ
โอ้ยหมัดฮุกขวาครับเอา แม่เดินเบียดเข้ามาแก่นคูณแม่นำทรัพย์ เกี่ยวโอ้ยจังหวะแทงของแก่นคูณครับหมัดขวามาเอาดูครับใกล้ๆศอกของใครศอกมาไหมศอกมาแล้วเลยเอา
โอ้โหแก่นคูณนี่ได้จังหวะลูกขวางแทงแล้วก็คาไว้นะครับสถานการณ์แฟนมวยนี่ส่งเสียงเชียร์กันกระหึ่มเวทีเลยครับ
โอ้ย โอ้ ดู
ดูนี่นะครับโยนเข้าไปเอา
เอา แม่
โอ้โหนำทัพบอกไม่มีอะไรเลยครับฮุกซ้ายต่อยมาโอ้ยคู่นี้นี่กลายเป็นคู่ที่เร้าใจไปเลยนะครับ
โอ้โห เสียบเข้าไปเสียบ
ทั้งนอกทั้งในนี่นะครับอยู่ที่จังหวะใครจะล็อกจะจับได้ดีกว่ากันแล้วคีรับตอนนี้
ส โอ้ดูครับหายใจทางไหนครับในคู่นี้นี่ หายใจทางเหงือกหรือหายใจทางหูครับเสียบเข้าไปเอาแก่นคูณเสียบ นำทรัพย์ต่อยหมัดแก่นคูณเสียบเข้าไปโอ้นำทรัพย์ยังไงแก้ได้ไหมล็อกไว้ก่อนแล้ว บังลี
โอ้โหชุดนี้แก่นคูณเนี่ยเวลาจับได้นี่ตีได้มือเน้นๆนะครับทีมงานก็บอกให้เดินให้ติดตลอดวงใน
เสียบ
เบียดเข้าไปนี่แหละครับโอ้โหความสวยงามจะแจ้งนี่อยู่กับแก่นคูณแล้วครับ
โอ้โห แต่ว่านำทรัพย์นี่ไม่ยอมนะบังลีดู
แต่ว่า นำทรัพย์ก็มีพยายามจะตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นะครับเกมการชกก็ถือว่าเร้าใจแล้วครับเหลืออีก1
มีลูก นำ
นาทีครับของยกที่3
โอ้ จมูกแตกแล้วครับแก่นคูณเอ้าดูเลือดมาแล้วดูครับแม่เลือดมาแบบนี้นี่จะเดือดขึ้นไหมล็อกมาจังหวะตีแม่เหลี่ยมล็อกเหลี่ยมตีนี่เป็นของทางด้านแก่นคูณแล้วครับบังลี
โอ้โหสถานการณ์ ต่อถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับพอนำทรัพย์นี่ก็มีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดอ้าวมุดเข้าไป
โอ้โห โอ้ย เอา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 
อย่ายุบอย่าย่นนะครับใครยุบย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยเพราะว่า3 ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าโอ้โหออกอาวุธแลกกันนี่คุณภาพนี่ระดับ
เอา
5 ดาวเลยครับ
เอาเอาเอา30 วิสุดท้ายยังไงคีบแล้วแก่นคูณโอ้ยโดนศอกแก่นคูณเสียบซ้ายเอายังไงนำทรัพย์โต้ไหมพยายามจะหักเหลี่ยมยังไงของใครโอ้โหตีไม่ถนัดครับกรรมการดึงมา กลางเวทีเอาสับต่อ
โอ้โหเบียดกันจริงๆดูนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วนะครับนำทรัพย์แก่นคูณก็พยายามจะเบียดเข้าหาลุยอย่างเดียวเบียดเข้าไปโอ้โห
โอ้ย เสียบ ไอ โอ้ โอ้โห
คู่นี้นี่จะมีรางวัลดูเดือดจากเสี่ยโบ๊ทหรือเปล่านะครับชกกันแบบนี้ครับ
โอ้โหถูกอกถูกใจแล้วครับแบบนี้ปรบมือดังๆสิครับรออะไรครับกดไลค์กดแชร์รัวๆแล้วครับชกแบบ
เข่าไปเยอะก็ยังแข็งแรงนะครับ นำทรัพย์มาดูว่ายกนี้จะแก้เกมอย่างไรนะครับถ้าโดนเบียดถึงตัวตลอดครับ
เอาละครับว่ากันต่อยก4ครับแก่นคูณเปิดเกมเดินนำทรัพย์ต่อยท้องแล้วก็ฮุกซ้ายเอาดูลุยเข้าไปครับเน้นหมัดครับเอามีแข้งมาดูครับแม่เปิดเกมเลยครับบังลีไม่ฟังเสียงไม่รอแล้วกันครับ
มาได้ลูกวงในนี่แหละครับช่วยได้เยอะครับโอ้โหพอล็อกได้นี่ก็แทงแรงๆแทงเจ็บๆนำทรัพย์ก็พยายามจะโต้นะครับวงในไล่แขนแล้วก็แทงโต้เหมือนกันแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับด้วย
โอ้ โอ้
เริ่มจะมั่นใจแล้วนะครับแก่นคูณโอ้แต่ว่าโดนขวาเข้าไปหมัดนี้เอียงไปเหมือนกันเอาจะแรงขึ้นมาหรือเปล่าโอ้โหแต่วงในนี่
โอ้ยหมัดโอ้ ยโอ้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 ย
ดูจังหวะการเด้งตีสองดอกนี้นี่ทำได้ดีเลยครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจังหวะสุดท้ายครับเหลี่ยมเป็นของทางด้านแก่นคูณแล้วครับแต่ว่าโอกาสของนำทรัพย์ก็ยังมีแล้วครับดูครับ แต่ว่าเกมตรงนี้ครับเป็นของแก่นคูณครับดูครับขยม แล้วตีบินตีเสียบเข้าไปครับแม่นำทรัพย์เองก็พยายามจะเถียงครับบังลี แต่มันเถียงไม่ค่อยออกครับวงในเนี่ย
ก็ดูว่าต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับดูนะครับจังหวะการค้ำไล่แขนเอา
ศอก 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 ศอกมา
เบียดเข้าไปแข้งซ้ายหมัดขวาออกเข้า
มัดมาแข้งมาเอ้ามาเอาเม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 าโอ้โอ้
มาเป็นชุดโอ้โห เวลามานี่มาเป็นชุดเหมือนกันนำทรัพย์โอ้ไม่สนแล้วครับแก่นคูณล็อกอย่างเดียวขวาอย่างเดียวรักฉันนานๆหรือเปล่านะครับล็อกเอาไว้ตลอดนะครับถึงตอนนี้
โอ้โห โอ้หัวใจสองคนนี้สุดยอดครับได้ยืนกันด้วยหัวใจเอ้าเอ้าหน้าหงายอีกทีเอ้ายังไงแก่นคูณโดนเข้าไปแม่นำทรัพย์ แกไปชกเกมรับแล้วครับถอยทำครับแม่จังหวะต่อเนื่องเลยไม่มีครับบังลี
ก็ดูว่าคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวแพ้เลยนะครับเพราะสถานการณ์บนเวทีตอนนี้ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้
โอ้ โอ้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 หมัดอีกแล้ว
นี่แหละครับเพราะว่าอาวุธนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่ดูจังหวะการจับการล็อกแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นของแก่นคูณนะครับที่ล็อกแล้วก็ตีได้แรงตีได้เจ็บครับ
ระบบหายใจทั้งสองคนนี่ชัดเจนครับว่าใกล้เคียงแล้วครับแม่หายใจทั้งหูได้นี่หายใจไปแล้วครับแต่ว่ายืนด้วยหัวใจจริงๆครับ แม่หัวใจเดี๋ยวดูแล้วครับก๊อกสุดท้ายจิ๊กสุดท้ายใจใครแกร่งกว่ากันแล้วครับคนนั้นมีโอกาสชนะเอ้าตรงนี้ยังไม่รู้แล้วครับยังแลกกันอยู่
เบียดขึ้นมาอีกเอาแล้วครับโอ้โหทำผลงานได้ดีเหมือนกันนำทรัพย์ไม่มียอมนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดมาดูว่าวงในทีมงานนี่บอกให้ชนอย่างเดียวแก่นคูณถ้าเดินช้านี่มีสิทธิ์โดนหมัดโดนศอกนะครับเอาละครับออกมาผ่อนกันหน่อยนะครับเพราะโอ้โห3ยกแรกที่ผ่านมานั้นแลกกันเจ็บๆตั้งแต่ยกที่4นี้ก็แลกกันแบบไม่มีใครยอมใครในช่วงปลายยกที่4นะครับต่างฝ่ายนี่ต่างออกมาผ่อนเกม
โอ้โห ลุยเข้าไป โอ้
มาดูครับเบียดเข้าไปนำทัพมาอีกชุดแล้วนะครับ
โอ้โห นี่แหละครับ นักมวยเองก็อยากจะเดินทำแล้วครับแต่พอเหลือบมองที่มุมแล้วแม่สั่งไม่ให้เดินแล้วครับเดินไปแล้วทำไม่ได้นี่เสียหายครับนะ แต่ว่า
โอ้โหดูว่าแก่นคูณโดนเข้าไปเยอะๆนี่ก็ช้าลงไปเหมือนกันเอาละครับ นี่แหละครับเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายแล้วครับคู่นี้ พักกันสักครู่ครับ
ถ้าตีได้ก็สนุกแล้วครับอ้าวว่ากันต่อครับเดินทันทีครับแก่นคูณ แก่นคูณลุยเข้าไปแข้งขวาแข้งขวาอีกทีนะครับแม่นำทรัพย์นี่ตั้งรับมีแข้งคอยโต้บังเลย
นี่แหละครับแข้งขวาโอ้โห้
โอ ย
ไม่ใช่แข้งอย่างเดียวแล้วครับมีหมัดที่คอยบวกด้วยนำทรัพย์ออกมาชกในเกมตั้งรับเอามาดูกันที่วงในพยายามจะเบียดจะปล้ำโอ้ยลูกนี้พลิกเหลี่ยมแล้วก็
เสียหายไหม เสียหายไหม
แทงได้สวยนะครับเอาแล้วครับสถานการณ์นี่คู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ตีไปเรื่อยตีอีกแล้วเอา
เอา จับ ในลูกถนัดของทางด้านแก่นคูณและบังลีแม่นำทรัพย์คิดยังไงครับมาแลกในยกนี้ครับมาอ้าวลุยต่อแก่นคูณลุยเข้าไป
นำทรัพย์ก็ต้องขยันนะครับจะไปรับเยอะไม่ได้เพราะแก่นคูณนะดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงขึ้นมาในช่วงพักยกนี้ก็มีอัดฉีดมาเอาเบียดเข้าไปออกแข้งขวา
โอ้มา โอ้ย ลุยเข้าไปโอ้
โอ้แต่โดนหมัดนี่อาการนี่ไม่ดีแล้วครับ
นี่แหละครับ น้ำกระจายครับมา นี่แหละครับเป็นจุดเด่นแล้วครับที่ทำให้เกมของทางด้าน นำทรัพย์ครับ ที่ดูว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าทำให้เขาดูได้เปรียบครับบังลี
เรียกว่าลูกจะแจ้งนะครับ
อาการ ลูกอาการ
มาดูว่าแก่นคูณทีมงานก็โบกกันอย่างเดียวให้เดินเข้าไป
โอ้ยมัดเอา
มีหมัดแล้วนะครับเบียดเข้าไปดู โอ้โหแต่นำทรัพย์ต้องยอมรับนะครับว่าเขาแข็งแรงเหลือเกินนะครับมีโต้ทุกเม็ดทุกดอก
เอาละครับ เดินต่อ แก่นคูณยังไม่ยอมนะนาทีก็อีก20 วิ ยังมีเวลานะ ขยับเข้าไปแข้ง เข้าไปไหนเข้าไปไหนแม่ถ้าตีสวยๆได้สักชุดหนึ่งนี่แม่ได้ลุ้นนะบางทีนะ
ปล้ำไม่ได้นะพอเข้าในนี่ก็โดนล็อกเอาไว้เลย ดูว่าจะมั่นใจแล้วนำทรัพย์ออกมาชกในเกมตั้งรับคอยโต้อย่างเดียวมีลูกถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยแล้วก็มีหมัดขวาอ้าวขยับหนี
โอ้
แก่นคูณยังไม่ยอมนะครับ
โอ้
พยายามจะเบียดปล้ำในแต่ดูว่าเรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยหายไปเยอะแล้วนะครับไปถึงตอนนี้
สงครามยังไม่สงบครับแต่ว่าแม่เราพอจะรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ครับแต่ก็ยังไม่แน่ครับเวลายังมี ทางด้านของนักมวยยังไม่ยอมโอกาสก็พร้อมที่จะมีให้เสมอแล้วครับอยู่ที่ว่าจะทำได้ไม่ได้ครับเลย
แต่ดูว่าคู่นี้นะครับภาคเดียวก็ไม่น่าพอแล้วครับ เชื่อว่าน่าจะมีอีกไฟต์เพราะชกกันสนุก เป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยเหลือเกินนะครับพลิกไปพลิกมาตลอด เบียดเข้าไปเอาแก่นคูณโอ้โหนำทรัพย์นี่อาวุธนี่เข้ามาทุกทิศทางจริงๆนะครับเดี๋ยวถีบเดี๋ยวแข้งเดี๋ยวหมัดมีศอกวงในก็ พยายามจะไล่แขนสู้ด้วยดูจังหวะกดลูกนี้โอ้โห เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ลานนา muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดเลยครับคู่นี้ นี่แหละครับโปรโมเตอร์นะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับทนไม่ไหวนะครับโอ้โหมาชกกันเร้าใจเอาไปคนละ 10,000 บาทครับ